จะดีกว่าไหม ถ้าเราสามารถรู้จุดอ่อนของตัวเองในการขับรถและหาวิธีป้องกัน
Safety Channel.
รวมจุดบอดที่ต้องระวัง 5 จุด 1. จุดอับมุมหน้ารถ เกิดจากมุมเสาหน้ารถระหว่างกระจกหน้าและกระจกข้าง ส่งผลให้มองไม่เห็นรถที่ขับขนานด้านข้าง แก้ไขด้วยการปรับเบาะนั่งให้เหมาะสมกับรูปร่างของผู้ขับขี่ ไม่สูงหรือต่ำเกินไป จะช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็นเส้นทาง รวมถึงตั้งระยะห่างระหว่างศีรษะกับหลังคาให้สูงเข้าไว้ จะช่วยให้มองเห็นเส้นทางได้ชัดเจนกว่ามุมปกติ 2. จุดอับกระจกมองข้าง เกิดจากมุมมองของกระจกใกล้ฝั่งคนขับ จะมีมุมไม่กว้างพอที่จะเห็นรถด้านข้างที่ค่อนไปทางด้านหลังได้ทั้งหมด แก้ไขด้วยการปรับกระจกมองข้างให้อยู่ในองศาที่เหมาะสม ไม่ก้มหรือเงยมากเกินไป จะช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถมองเห็นรถที่อยู่ด้านข้างและด้านหลังชัดเจนขึ้น ควรปรับกระจกให้มองเห็นด้านข้างของรถเพียง 1/3 ของพื้นที่กระจก และก่อนเปลี่ยนช่องทางหรือเลี้ยวรถ ให้หันศีรษะมองไปทางด้านข้างเล็กน้อย จะช่วยให้มองเห็นรถที่อยู่ในจุดอับสายตา 3. จุดอับกระจกมองหลัง หลายครั้งที่ผู้ขับขี่มักละเลยการใช้กระจกมองหลัง โดยมองเส้นทางผ่านกระจกมองข้างเพียงอย่างเดียว หรือวางสิ่งของบริเวณกระจกด้านหลัง แก้ไขโดยการใช้กระจกมองหลังกับกระจกมองข้างสลับกันเป็นระยะ ไม่วางสิ่งของบริเวณกระจกหลังรถ เพราะจะบดบังกระจกมองหลัง ทำให้มองไม่เห็นรถด้านท้าย หรือรถที่ขับตามหลังมา 4. จุดอับจากรถขนาดใหญ่ การขับรถตามหลังรถขนาดใหญ่ในระยะกระชั้นชิด ทำให้ผู้ขับขี่มองไม่เห็นเส้นทางด้านหน้าและด้านข้าง จึงไม่สามารถประเมินสภาพเส้นทาง รวมถึงกะระยะและความเร็วของรถที่ร่วมใช้เส้นทาง แก้ไขโดยการรักษาระยะห่างจากรถขนาดใหญ่ให้เหมาะสม ประมาณ 10 เมตร หรือ 3-4 ช่วงคันรถ เพื่อให้มีมุมในการมองเห็นเส้นทางกว้างขึ้น และหลีกเลี่ยงการขับรถตีคู่กับรถขนาดใหญ่เป็นเวลานาน เพราะด้านข้างของรถขนาดใหญ่เป็นจุดอับสายตา ทำให้ผู้ขับรถขนาดใหญ่มีขอบเขตในการมองเห็นจำกัด 5. จุดอับจากสภาพถนน เกิดจากลักษณะทางกายภาพของเส้นทาง ทำให้มองเห็นเส้นทางไม่ชัดเจน เช่น ทางโค้ง ป้ายโฆษณา หรือรถจอดข้างทาง แก้ไขโดยการปฏิบัติตามป้ายเตือน หรือสัญลักษณ์จราจรอย่างเคร่งครัด เช่น ห้ามแซงในทางโค้ง ให้ใช้เสียงแตรส่งสัญญาณเตือนผู้ร่วมใช้เส้นทาง รวมถึงชะลอความเร็วเมื่อขับรถผ่านจุดอับของเส้นทาง การไม่ประมาทและการปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด ช่วยให้ทุกคนปลอดภัยและลดการสูญเสียได้นะครับ